ผมสร้างปัญหาให้เมียก็เยอะ หาเรื่องปวดหัวให้เมียก็บ่อย เอาจริงๆแล้วถ้าชีวิต MadamPam เนี่ยไม่มีผม ชีวิต MadamPam จะมีความสุขมากกว่านี้เยอะครับ วันนี้ผมเลยคิดว่าอยากจะมีเซอร์ไพรส์ให้เมียของผมได้รู้สึกดีๆ บ้างสักครั้งหนึ่งครับ เมียจ๋ารางวัลแต่เธอที่อดทนฉันมาเนิ่นนานเอาไป
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าไม่ต้องซื้ออะไรมาให้กูกูมีปัญญาซื้อเองเพราะซื้อมาให้ก็ไม่เคยถูกใจ
อันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้า อันนี้ไม่ใช่เครื่องประดับด้วยจ้ะ ลองดูว่าต้องถูกใจไหม <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้วิญญาณร้ายจงออกไป เพียง
กูโดนไฟช็อต
อ๋อ
อะไรเนี่ยอ๋อ ท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะมารีวิวเครื่องปิ้งขนมปังค่ะ
ไม่ใช่ คนบ้านไหนเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วก็รีวิวของที่อยู่บนพื้น
อ้าวแล้วไงอ่ะนี่ช่องกูกูจะทำอะไรก็ได้
<laughs>
เครื่องปิ้งขนมปังนะคะนี่ค่ะมีจุดระบายความร้อนคุณวางได้สองคู่เลยนะคะหนีบค่ะแล้วคุณก็จะได้ขนมปังสามเหลี่ยมน่ารักน่ารักโดยเครื่องระบายความร้อนไม่มีปลั๊กด้วยซึ่งหมายความว่าเป็น ยู เอส บี ค่ะ
ชัยโย
เอ
ในที่สุดฉันก็รู้แล้ว
๊ ว่า
เมียฉัน ไอ คิว ต่ำกว่าศูนย์
แล้วมึงซื้ออะไรมา
ลองแกะดูสิจ้าเธอต้องชอบ
มันไม่ใช่เครื่องปิ้งขนมปังมึงก็แกะให้สิมึงซื้อให้แล้วยังให้กูแกะเองด้วยเหรอ
ซื้อให้แล้วยังต้องแกะให้อีกเหรอ แกะเองสิ
โอ๊ยกูไม่อยากได้อะ
โอ้โห
กระเป๋าเครื่องสำอางก็ใส่ไม่พอดูยังไงก็เป็นเครื่องปิ้งขนมปัง ใส่เครื่องสำอางก็ใส่ไม่ได้กูบอกแล้วไม่ต้องซื้อหนักชิบหายเนี่ยกี่กิโลสามสี่กิโล
เออ ลองลองเปิดดูสิ
โอ๊ยกลัวเล็บหักอ่ะ
อะไรมันจะสำออยขนาดนี้ที่ปอกทุเรียนมือเปล่ายังทำได้
โอ๊ย กินเปลือกทุเรียนมือเปล่า
แตนแตน
นี่คือเครื่องรีดหน้าอัตโนมัติทำให้หน้าคุณยกกระชับภายในหนึ่งนาที
อืมตอนนี้ ไอ คิว ติดลบแล้วจ้า
แล้วนี่คืออะไร
มันคือชุดร้องคาราโอเกะแบบพกพาให้เธอร้องคาราโอเกะได้สมใจ
เอาไม่ใช่เหมือนในหนังเกาหลีเลยใช้แล้วหน้าตึงอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่จ้า
ไม่ใช่จริงอ่ะ
เออใช้แล้วหน้าเหี่ยวด้วยใช้เยอะๆสิจะได้หน้าเหี่ยว
อ๋อถ้างั้นใช้ตรงอื่น
<laughs> เธอไม่อยากร้องเพลงเหรอจ๊ะ
อ๋อเธอกะให้ฉันหารายได้เสริมใช่ไหม
ทำไม
เอาลำโพงเนี่ยห้อยคอไปหยิบถ้วยมาใบนึงดิสองมือกลับลงที่ตรงเนื้อ แทบบาดยาโม
เดี๋ยวนะ
ที่ล้านเติบโตเพราะความเหนื่อยยากคุณคะ
ทำไมจ๊ะ
เอาตังค่ะ
ไม่มีอะดิตอนนี้
ทำไมจะไม่มีไปหามาค่ะ
<laughs> <laughs>
เธอ ที่ตั้งหน้ากัน แต่เมื่อเขาบอกว่าเขาโสด
ทำไมยิ่งร้องเสียงยิ่งหายล่ะจ๊ะ
หลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เหตุจังใด
<laughs>
ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอจะอยากจะมา มา
โอ้โห
หยอดคนละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่ะเป็นเพลงได้อีกนะนั่นน่ะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ให้กี่ดาวดีจ๊ะกับการที่ผัวเนี่ยเอาของขวัญมาให้ในวันที่เมียเหนื่อยล้ากับผัว
กูเหนื่อยกว่าเดิมอีก ตอนแรกกูก็ร้องอยู่ในห้องแอร์แหละกูต้องไปห้อยเนี่ยแขวนติดคอแล้วไปเดินตามจตุจักรอย่างนี้เหรอโอ้โหคอกูหักก่อนตายไหม
<laughs> อืม อืม
โดนกระสุนไม่ตายแต่คอหักตาย
<laughs> อ่าสรุปชอบไหมจ๊ะ
ก็ดีค่ะ
โอเค
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนาน
เออไปแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เฮียหอค่ะจะมาเก็บลิขสิทธิ์อะไรหนู
เฮียฮอเขา อาร์ เอส อากูดอะแกมมี่ แม่ปากบอกไม่ชอบร้องไม่หยุดเลย
ฟัง ว่าดาว